อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะคะที่เกียวจะมาทำกล่องสุ่มนะคะ นี่มาถึงชิ้นสุดท้ายทุกคนทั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 น
Smile Today.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้เฮ้เฮ้นะคะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะคะที่เกียวจะมาทำกล่องสุ่มนะคะ คือว่าเกียวตื่นเต้นมากเลยนะคะ กล่องนี้เกียวรอประมาณแบบ หลายวันเลยนะคะ เกียวสั่งไปตั้งแต่ต้นเดือนไม่ใช่ต้นเดือนสิ เกียวสั่งไปได้หลายสิบวันเลยนะคะ นี่ก็เป็นกล่องสุ่มจากพี่แอนนานะคะ นี่ มูลค่า 1,000 บาทลุ้นรับทองกับ iPhone หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เกียวลืมแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะคะเกียวแบบไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ เกียวแบบ รอแบบเกียวตั้งใจรอมากๆเลยนะคะ อันนี้แบบเกียว นั่นแหละครั้งแรก <laughs> อันนี้คือครั้งแรกเลย วันนี้แบบเกียวก็แบบจะได้แบบ ทุกคนตื่นเต้นเกิน <laughs> นี่นะคะ ก็วันนี้เกียวก็จะได้แบบว่ามาเปิดกล่องสุ่มครั้งแรกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกจริงๆด้วยตื่นเต้นมาก แล้วก็เกียวได้แบบลงดูไปลงด้วย <laughs> ตื่นเต้นจริงด้วย เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตื่นเต้น คือแบบพี่เขามีกล่องสุ่มหลายอย่างเลยนะคะ ทุกคนไปดูได้นะคะ ชื่อเฟซพี่แอนนานี่นะคะ พี่ตรงไหนไม่รู้ ตื่นเต้นอะ ทุกคน พ่อตื่นเต้นไหม กูบอกแบบว่า
อะไรครับเนี่ย
มันแบบ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะทุกคน ตื่นเต้นจริงๆเลย ไม่รู้ว่าเกียวจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะ แต่ว่าถึงมันจะไม่ได้ทองหรือว่าไม่ได้โทรศัพท์อะไรนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราแบบเสี่ยงโชคนะคะ นี่เสี่ยงโชคครั้งแรกนะคะ ถ้าใครแบบชอบให้เกียวทำกล่องสุ่มแบบนี้นะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ว้าย <laughs> อย่าตื่นเต้น อันนี้ตื่นเต้นจริงๆด้วยครั้งแรกแล้วก็เป็น 1,000 ด้วยนะ ทุกคน อันนี้คืออะไรอะ
ขนมปะ
ฮะ
ขนม
ขนมเหรอ ไม่ใช่ มันคืออะไร เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอะทุกคนนี่นะคะ
อ๋อ
น่าจะเป็น ไอ ตัวชงน้ำอะไรนั่นแหละ มันจะเป็นน่าจะวิตามิน ไม่ใช่วิตามินสินั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้คืออะไรอะ
ครีม
ครีมเหรอ อ๋อยังไม่ได้เปิด หอมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ทุกคน <laughs> แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสเปรย์นะคะนี่สเปรย์ฉีดตัวนะคะ หยอกเล่นแล้วก็อันนี้เป็น อะไรอ่ะอันนี้ หอมอันนี้เกียวไม่รู้นะมันเป็นอะไรทุกคนคอมเมนต์บอกเกียวได้เลยนะคะนี่เห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะมันจะเป็นครีม อ๋อครีมบำรุงผิวกายนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเกียวจะแกะให้ดูอ๋ออันนี้เกียวต้องแกะให้ดูอยู่นี่นี่นะอุ้ย อันนี้เกียวไม่รู้ราคานะว่าราคามันเท่าไหร่บ้างนี่นะคะอันนี้น้ำนม ครีมอะไรไม่รู้อะเดี๋ยว ลองแกะแล้วก็ลองทาแป๊บนึงนะคะแกะยังไงอะทุกคน เว้ยตุ้ย <laughs> อีมันจะได้วันเลยอ๋อมันบีบได้เลยทุกคน อ๋อจะเป็นครีม หอมหอมมาถึงชิ้นสุดท้ายทุกคนมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นอะไรนะคะทัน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  นี่นะคะฮะ
iPhone iPhone
ไอโฟน นี่
ใช่ iPhone
ไอโฟน <laughs> นะคะทุกคนเย้
เย้
เย้ ไม่มีแล้วนะคะนี่หมดแล้ว คือถ้าเราไม่คาดหวังนะเราก็จะไม่ผิดหวังอันนี้ก็เกือบจะคาดหวังแล้วก็เกือบจะผิดหวังนะคะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวแกะอันนี้ให้ดูมันจะเป็นอันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่า เป็น อันเท่าไหร่เกียวไม่รู้ราคานะคะถ้าใครรู้ราคานี่บอกเกียวมาด้วยนะมันไม่มีราคาบอกนะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะทุกคนนี่มันจะเป็นแบบนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะน่าจะเป็น หอม มันคืออะไรอ่ะมันมีแต่ภาษาอังกฤษอ่ะคุณโบอ่านได้ไหมอ่านได้ไหม
ได้ได้
ลองอ่านดิเขาบอกว่าอะไร คืออะไร
อืมไม่ดีกว่า
อ๋อไม่ดีกว่าไม่ดีกว่านี่นะคะทุกคนก็หมดแล้วนะคะมีครีมอาบน้ำ อันนี้เดี๋ยวเกียวจะแกะอันนี้ให้ดู นี่นะคะ มันจะเป็นประมาณแบบว่า นี่ อ๋อ ไอโฟนอยู่นี่ ไม่ใช่ทองคำ คนไม่มีแล้วจริงๆเหรอเกียวน่าจะยังหาไม่หมดนะ มันน่าจะมีอยู่นะ <laughs> อยากเล่นนะคะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นขออ่านแป๊บหนึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟเบอร์โปร บาลันตราชูเม่ นะคะทุกคนนี่ไปซื้อกัน <laughs> ไม่ใช่สปอนเซอร์นี่นะคะก็เกียวได้อันนี้มาเป็นอาหารเสริมเหรออาหารเสริมไฟเบอร์มัน โอ้โอ้ โอ้อันนี้ราคา590 บาทเลยนะคะทุกคนมีราคาด้วยโอ้อันนี้ก็690 บาทเลยนะคะคุ้มละสองอันนี้อันนี้ของแถมค่ะอันนี้อันนี้มัน มีกล่องไหมเมื่อกี้นี้ไม่มีเนาะ ไม่มี ฮี โห หมดแล้วนะคะทุกคนนี่ก็ประมาณเท่านี้เลยนะคะนี่ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะส่วนใครที่เป็นผู้โชคดีเรายังไม่โชคดีนะคะเดี๋ยวใครอยากให้เกลทำคลิปแบบไหนอีกนะคะใครไม่ใช่สิใครแบบอยากให้เกลแบบ ลองแบบทำอีกนะคะไปซื้อกล่องสุ่มจากร้านไหนที่ไหนนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะก็คลิปนี้นี่เกลได้อะไรบ้างมาดู ชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ชิ้นที่5แล้วก็ชิ้นที่6นะคะทุกคนนี่ คุ้มละไปกลับบ้านกลับบ้าน ชิม มือมา หอม หอม เนาะก็ทุกคนนะคะก็คลิปนี้เดี๋ยวเกลจะไปลองใช้ดูนะ ทุกคนคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกลด้วยนะคะก็ บ๊ายบายค่ะคลิปนี้จุ๊บๆสวัสดีค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะอยากให้เกลทำกล่องสุ่มแบบไหนอีกนะคะ จัดไป